โอเคครับ สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราก็กำลังจะเดินไปซื้อวัตถุดิบไปเดินกันเลย วิลล่ามาร์เก็ต ไก่นะครับ อย่างแรกอ่ะ สิ่งที่เราควรจะมาซื้อเนี่ยควรจะเป็นสะโพกไม่ก็น่องติดสะโพกอย่างที่เห็นอยู่สองอันเนี่ย โอเค ผมว่าเอาน่องติดสะโพกไปแล้วกัน เอาน่องติดสะโพกไปแล้วกันนะครับ เอา ครึ่งโลหรือโล เอาน่องติดสะโพกโลนึงครับ อะไรครับ โลนึง ไปดูหมึกกันต่อ ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
หมูหมึกกุ้งหมูตัวต้นหนึ่ง
อ่ะเล่นใหม่เล่นใหม่
ขุย
ถุย ถุยนะครับ
ถุยได้
ปลาหมึกอยู่ตรงไหน ปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึก
อยู่ในใจเธอ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เอามาเอามา โอเคเนี่ยของที่มาซื้อมีเส้นใหญ่ น่องไก่ แล้วก็ปลาหมึก โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีวัตถุดิบอีก แต่ที่บ้านมีละ โอเคไปทำกันเลยดีกว่า
วันนี้นะครับ
ทำไมรถเต็มบ้านเลยวะ
เราก็มาอยู่กันในบ้านร้างแห่งหนึ่ง
เขาไปปล้นรถมา
มีหมาโง่ๆอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง เห็นไหมครับวิญญาณมันดุร้ายแค่ไหน ช่างหลอนยิ่งนัก โอ้แล้วตรงนั้น มีใครกำลังมา
แม่ไม้
โอ้วิญญาณออกมาแล้วลบ ผมบ้าแล้ว พี่ปองครับผมได้รู้สึกได้ถึงพลังงานอะไรบางอย่าง ตูมตูมเข้า
พักกันแป๊บหนึ่ง
เอานะครับกำลังลงไปครัว
นี่นะครับ อย่างแรกวัตถุดิบของเราเส้นใหญ่
กิเลนคู่
อันนี้ปลาหมึก ไข่ อันนี้น่องติดสะโพก
เหรอ
ซอสหอยนางรม
นางรม
น้ำปลา
ปลา
น้ำตาลแล้วก็พริกไทย
นั่นน้ำตาลเหรอ
โอเค
ตอนนี้เราก็จะมา ต้มน้ำกันครับ
ติดแล้ว
โอเค ตอนนี้ก็รอน้ำ ไปมาหั่นหมึกก่อน นี่ <laughs> โอ้โหหั่นหมึกแบบ professional
ดูท่ามันหั่น
โอเคทุลักทุเลนิดนึง
รอยมีดบ้านลายมัน อันนี้ก็แวะมาดูการตอกไข่ก่อนนะฮะ
เนี่ย ใส่ซอสหอยนางรมใส่
ตอกไข่แบบ professional
เนี่ย ใส่น้ำปลาใส่ซอสหอยนางรมใส่พริกไทยไป
โอ้โห
ใส่ซอสหอยนางรมไง
นั่นแหละใส่หมดเลย
มาทางลง
อย่าเยอะอย่าเยอะมากอีกนิดนึง
มึงอะอย่าเยอะ
นั่นแหละใส่น้ำปลาด้วย
สี่
น้ำตาลพริกไทย
นี่น้ำปลานะครับ
เอาให้หมดเลย
น้ำปลา ดูมันใส่
โอ้ใช่ไหมใจเย็น
มีเลยมันมีเลย
น้ำตาลพริกไทย โอเค เดือดละ
พริกไทยนะ ใช่
นั่นแหละโอเค คนเลย
ดูสีนะฮะก่อนคน สุดยอด คนครับคน นี่คนอยู่นะครับ ไม่ได้โม้ กลิ่นโคตรเค็มเลย
โอเคน้ำก็เริ่มเดือดละมาใส่เส้นกันเลย
เดือด เดือด
กดเส้นมันลงไป
คั่วไก่ต้องใส่ไข่ไหมลวก
อ้าวนี่ครับ ทันใดนั่นเองน้ำก็ลงไปในเตาแก๊สอันนี้นะฮะก็ขั้นตอน
โอเค
เอาเส้นใหญ่ออกมาจากน้ำที่ต้มไปแล้ว หน้าตาเหมือนก๋วยจั๊บ
นี่นะหมึก
หมึก
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็หั่นเป็นชิ้นอย่างนี้กันหมดเลย
หรือหมึกกุ้ง เป็นชิ้น
ส่วนหนวดไม่เกี่ยว เอามาประดับ
มาเป็นตัวเลยมั้งอะ
นี่โอเค เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปมา ไก่ นี่นะครับ อย่างแรก เลาะกระดูก
เพราะหนังก่อนนะครับ
กระดูกใหญ่มาก กระดูกเยอะกว่าเนื้ออีก เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาเนื้อที่มีอยู่เนี่ย
ทิ้งไปทิ้งไหน
ไปหั่นโอเค ก็ใส่น้ำตาล อ่ะช้อน นั่นแหละคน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  เรากำลังจะลงไก่ก่อนนี่ก็ใส่น้ำมันไปเรียบร้อยแล้วโอเคลงไก่เลย ตูม โอเคตอนนี้เราลงเส้นละนี่มีปลาหมึกกับไก่อยู่เทลงไปอ่ะ เท
แล้วก็
โอเคแล้วเวลาเทไข่เนี่ยครับเทไว้ตรงกลาง
ถึงเวลา
เสร็จแล้วทิ้งไว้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  ทิ้งไว้รอรอรอเร่งไฟเร่งไฟ โอเคมาตอนนี้ได้แล้วครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่พริกคลุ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 กเลยครับ ทีนี้มาจัดจานกันครับ
นี่ครับ
ก็ โอเค มาใส่
เริ่มด้วยการใส่ผักตกแต่งนะครับ
อ่ะโรยไปทั่วข้างใต้เลย โอเค
ครับ ทีก็เริ่ม
เสร็จแล้วนี่
ของคั่วไก่จัดลงใส่จานแล้วครับ โอ้ ดูน่ากินมากครับคราวนี้
โอเคโอ้โห
ครับ
มาเดี๋ยวเราเอาขึ้นไปกินกันดูโอเคมากิน ตัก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  อร่อยมากครับ อร่อย
รสชาติที่กลมกล่อมกัน น่ากิน ฮัลโหล สวัสดีครับ
มาเรากำลังเดินทางไปบ้านไอ้หนักไอ้หม้อนะฮะ
วันนี้ เราจะทำการที่ได้นะครับ
ไป ดูซิว่าเราจะออกมาจากบ้านแล้วเราจะมอง ตอนนี้
ใช่ครับใช่ไหมครับ
เราก็ได้เข้ามาสู่ในบ้านร้าง ที่ว่าวิญญาณเฮียน นี่ครับ รองเท้า ไป
เจอแล้ว
โอ้
อะไร
นี่มันบ้าน ผีสิง ผีตัวนี้น่ากลัวมากโอ้